ถ้าเขาถ้านักถ้า ลูกทีมกระยุกกระยิกสั่งว่ายังไง
นี่ก่อนเนาะ สวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะครับที่เราได้นำนักเรียนนะครับไปแข่งขันทักษะวิชาการที่บ้านไผ่นะครับวันนี้มีสองทีมนะครับทีมที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือทีมลูกเสือเล็กนะครับลูกเสือน้อยเดินทรงตัวโยนบอลนะครับผูกเงื่อนและอีกทีมหนึ่งเป็นทีมจรวดนะครับ เครื่องร่อนแบบเดินตามไปรอที่อยู่ที่วัดจันทร์ประสิทธิ์บรรยากาศจะเป็นยังไงวันครับวันนี้ รอติดตามและไปชมกันเลยครับไป ครับตอนนี้เราอยู่ที่สนามเครื่องร่อนแบบเดินตาม หนึ่งถึงสาม นะครับตอนนี้ ลงทะเบียนเสร็จแล้วรอกรรมการนะครับจะให้แข่งนะครับ เด็กๆก็พร้อมมากเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการแข่งขันกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาเอาที่เท่าไหร่วันนี้ เอาที่หนึ่งครับถ้าไปที่หนึ่งจะพาไปเที่ยวร้อยเอ็ด ไปไหม คิวพร้อมไหมคิว
พร้อมครับ
กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้รู้จักเปอร์เซ็นต์มา ตอนนี้กำลังสร้างจรวดนะครับปรากฏว่ากรรมการไม่ให้ถ่ายภาพนะครับ ไม่ให้เข้าไปดูนะครับเราต้อง ส่องตามช่องน้อยๆดูเอา อยู่ช่อง เดินไปแล้วนะครับ ครับตอนนี้เขาให้คุณครูมานั่งดูอยู่บนเวทีนะครับ เพื่อป้องกันการส่องนะครับ ครับและตอนนี้ก็แข่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเด็กๆกำลังซื้ออาหารนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปรับลูกเสือนะครับ ดูรถแซ่บปะ ไปขึ้นรถ ครับตอนนี้ก็แข่งขันเสร็จทุกรายการแล้วนะครับตอนนี้กำลังพาเด็กๆมาเล่นที่บิ๊กซีนะครับ ดู โรงหนังนะครับโรงหนังบิ๊กซีบ้านไผ่ บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย ครับวันนี้ก็สนุกสนานกันมากพอแล้วนะครับเด็กๆก็ เหนื่อยกันแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย